สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะ
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ย ท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูงนะ ก็มาแล้วเหมือนเดิมนะใครที่ต้องการปฏิบัติธรรมชั้นสูงแบบอาจารย์โอ นะดูท่านอาจารย์โอซะก่อนในตอนนี้
โอ้ย
นี่องค์กำลังจะลงแล้ว
เมื่อย ไม่ใช่
<laughs> อ้าวนะ
นั่งชั่วโมงนึงนั่งตัวลงตัวเทพน่ะ
นะ นะก็ตรวจองค์ตรวจเทพไปเมื่อกี้
เจ็บก้นเลยอ่ะ เจ็บก้นเลย
ท่านอาจารย์โอก็ได้ตรวจองค์ตรวจเทพคนที่มาจากประเทศลาวนะ ดูข้ามประเทศโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน นะ มา วันนี้เราก็มาคุยกันว่าเมื่อ เอ่อที่เราอ่ะใกล้จะเป็นคนทรงอ่ะเต็มตัวนะ มันจะเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะแบบศึกษาอะไรที่เป็นทางธรรมโดยตรงอันนี้เป็นเรื่องจริงครับนะ เดี๋ยวผมจะอาราธนาบารมีองค์เทพก่อนแล้วเราจะมานั่งพูดนั่งคุยกันเสวนากันถึงใน รายการคนมีองค์ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนะมหัง โอมสีคเนสายนะมหังโอมสีคเนสายนะมหังโอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม ตติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปาทวีโคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวันขมามิหัง โอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะตติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะโอมเจ อ่ะนะ เราก็มาคุยกันเสวนากันตอนนี้ตอนที่ว่าคนที่กำลังจะเป็นคนทรงเต็มตัวจะมีนิสัยอย่างหนึ่งจากไม่เคยสนใจการปฏิบัติธรรมก็จะเริ่มสนใจการปฏิบัติธรรมสนใจอยากรู้อยากเห็นว่าการปฏิบัติเนี่ย มันเกี่ยวเนื่องอะไรกับเทวดานะหรือว่ามันเป็นการเกี่ยวเนื่องอะไรกับจริตเพราะจริตของเราเราเทวดาเทพพรหมเนี่ยจะชอบเสวนากับผู้เป็นบัณฑิตบัณฑิตนี่ก็หมายถึงผู้ที่บำเพ็ญเพียรการสร้างบารมีหรือผู้ที่สร้างบารมี ทั่วไปก็คือคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิมากๆเนี่ย จะมีอารมณ์อยากจะนั่งสวดมนต์อยากจะนั่งสมาธิจะมีอารมณ์อยากจะปฏิบัติธรรมชั้นสูงมีอารมณ์ในการที่อยากจะช่วยผู้คน ถามว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะจริตแต่เดิมมันเริ่มมาเริ่มกลับมาทุกอย่างจะเริ่มกลับมา จะมีอาการคล้ายปวดหัวมีอาการคล้ายคลื่นไส้มีอาการคล้ายคลื่นผีอาเจียนเป็นอาการอย่างนี้ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วรวมๆทั้งหมดก็คือเตรียมตัวจะเป็นคนทรงเอาว่าตรงๆแล้วนะอืม
หรือเป็นหมอดูหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นหมอดูก็ได้มันมันมันสุดแล้วแต่บารมีที่มีมาบางคนเนี่ยไม่ได้บางคนเนี่ยบำเพ็ญบารมีมาแต่ให้ให้ให้ไปศึกษาแบบวิชาเกี่ยวกับหมอดูก็ไม่ไหวเพราะไม่ไม่รู้จะไปศึกษายังไงอันนี้พูดตรงๆนะแต่บางคนเนี่ย สร้างบารมีมาด้วยวิชาการเต็มๆก็มีเยอะแยะคือเรียนหนังสือมาสูงแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่สูงอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาเรียนวิชาโหราศาสตร์ แล้วก็ประยุกต์วิชาโหราศาสตร์ ได้ด้วยท่านอาจารย์โอจะเล่าถึงโหราศาสตร์ให้ทุกคนฟัง
ก็โหราศาสตร์ก็เป็นเรื่องของ ศาสตร์ที่ใช้สถิติในการ เอ่อดูดวงนะคะ การดูดวงดาวต่างๆที่ใช้ควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิตของคนทั่วไปในแต่ละวันแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
นะ
อืม
ท่านอาจารย์โอเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ชำนาญในวิชาโหราศาสตร์
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้เอามาจากหนังสือเล่มไหนคืออันนี้เท่าที่แบบว่าศึกษาเองแล้ว คิดเองก็เลยกลั่นกรองมาเป็นคำพูดนี้
ใช่เป็นสุนทรพจน์อาจารย์โอ
ไม่ใช่ประมาณว่ามันเป็นเรื่องของดวงดาวกับชีวิตคนนะคะ
มันเป็นเหมือนหลักเศรษฐศาสตร์ประเภทหนึ่งที่เป็นหลักเกี่ยวกับ stat นะ
อืม สถิติ สถิติหรือส
stat
แตทนั่นแหละค่ะ
ซึ่ง stat เนี่ย นะอุปสงค์อุปทานอิมานสภายอาจารย์โอชำนาญมากไหนเล่าซิ
ก็เคยเรียนตอนมหาลัยอะ <laughs> เศรษฐศาสตร์
นะอ่า
นะคะ
ทุกคนต้องเรียนทั้งนั้นนะนะตอนไม่ว่าจะปีหนึ่งปีสองปีอะไรก็ตาม
อืม อาจารย์เขาก็ได้เรียนใช่ไหม
ฮะ ก็เคยเรียนมาอุปสงค์อุปทานอิหม่ามซัพพลาย
เขาเรียกดีมานไม่ใช่อีมาน
ดีมานเดี๋ยวผมเรียกอีมานเพราะว่าอาจารย์เรียกกันอย่างนั้น
โว้ย อีมาน
เพราะว่าในในชั้นนะนะ
ไม่ใช
แล้วพูด่พูดแล้วเราก็จับใจความไม่ได้อะไรฟังมาก็เท่าที่พอรู้ก็คือว่า เออ อะไรก็ตาม ที่มันเป็นวิชาการเนี่ยมันจะทำให้สามารถเราสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้แล้วก็ อย่างการปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกคนชอบเวลาที่แบบว่าใกล้เข้าสู่การที่ตัวเองจะเป็นผู้สร้างบารมีผู้บำเพ็ญผู้จะเป็นคนสงฆ์หรือผู้ที่จะ ช่วยเหลือมนุษย์เนี่ยหนึ่งจะต้องมีสติปัญญาก่อนสองจะต้องมีหลักสูตรที่เรียนรู้และเป็นความจริงในโลกเป็นความจริงในโลกนี่หมายถึงสามารถพิสูจน์ได้ สองบวกสองเป็นสี่ประมาณเนี้ย ใช่ไหมสองบวกสองเป็นสี่นะ
มันมันเป็นวิชาของพุทธศาสนาค่ะ
คือ ใช่มันเป็นวิชาที่สามารถพิสูจน์ได้
พุทธศาสนานี่เป็นวิชาวิชาเขาเรียกว่าพิเศษขึ้นมาอาจจะไม่มีเกรดก็ได้หรือมีเกรดก็ได้แล้วแต่
อืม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 ก็ตอนนั้นเนี่ยที่ผมเรียนนะนะเด็กๆอะนะ ไอวิชาเศรษฐศาสตร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เราเรียนเรียนเนี่ยนะ ก็
พุทธศาสนาไม่มีเกรดอะตอนปวชอะ
ใช่
ของของโอแค่ผ่านกับไม่ผ่าน
ก็นะ พุทธศาสนาผมมีเกรดนะถ้า ถ้ามียี่สิบข้อถ้าต่ำกว่าสิบเอ็ดข้อตกนะ แต่ผมก็ผ่านตลอดนะแต่ว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเล่าให้ทุกคนฟังนะ อภินิหาร
อะไรคะ
คนที่จะเข้าใจเรื่องอภินิหารขององค์เทพได้เนี่ย จะต้องบำเพ็ญจิต เบื้องลึกมา ผมเคยได้ยินว่ากรรมฐานทุกกอง คนที่จะฝึกกรรมฐานได้จริงๆนั้นคือต้องบำเพ็ญบารมีมาอย่างน้อยหนึ่งแสนชาติถึงจะเริ่มเข้าใจในวิธีเหล่านั้นได้ คือพูดง่ายๆว่าบำเพ็ญมาจนถึงจุดที่เรียกว่าเข้าใจแล้วแล้วชอบ คนที่จะฟังธรรมได้หรือว่าคนที่จะสามารถที่จะเข้าลึกซึ้งเข้าใจเรื่ององค์เทพได้ก็คือ คนที่เคยจุติเป็น และคนที่เคยสร้างบารมีแนวนี้มาตั้งแต่เดิมถึงจะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้จริงๆหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยหลายคนมาฟังเรื่องราวเราบอกว่าหลอกลวงมั่งแหละอะไรมั่งแหละในที่นี้ที่ผมมาพูดตรงนี้นะเพราะว่า คนเหล่านั้นไม่เคยสร้างบารมีในแนวนี้ก็ ชอบแบบอะไรที่มันง่ายๆหยิบได้จับได้ต้องได้มองเห็นได้อันนั้นเขาเรียกว่า รูปสัมผัสภายนอก นะแต่ว่า ถ้าจะเข้าใจรูปสัมผัสภายในก็คือคุณต้องนั่งสวดมนต์หรือต้องนั่งสมาธิจนจิตมันนิ่งแล้วดิ่งเข้าสู่ฐานสมาธินะหรือเรียกว่ากรรมฐานหรือเรียกว่าฌานฌานแปลว่าชินเมื่อฌานเกิดชินแล้วจะเกิดอุปจาระอุปจาระเนี่ยจิตมันสงบแล้วสามารถที่จะอย่างรู้บางอย่างได้แต่ไม่มากนะแต่ถ้าจะอย่างรู้มากๆก็คือต้องสำเร็จพระเจโตต้องเป็นภาริยะเจ้านั่นนะสำเร็จแน่อย่างรู้คือนั่งเกาหัวที่นี่ได้ยินไปที่นู่นอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าสัมผัสเขาเรียกว่าสำเร็จแล้วสำเร็จ พระเจโต อันนี้จะเป็นแบบสายแม่ชีบุญเรือนเนี่ยจะจะได้สายแม่ชีบุญเรือนแม่ชีบุญเรือนนี่จริงๆบำเพ็ญอยู่ในในศีลแปดนะตอนนั้นแล้วเขาก็ลามามาเป็นศีลห้าแต่ว่าท่านก็ยังบำเพ็ญแบบเดิมในที่นี้ก็คือว่ากลาศีลแปดก็จริงแต่แต่ว่าจิตยังเป็นอริยเจ้าอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย <coughs> คนที่จะมีจิตอย่างรู้เนี่ยหนึ่ง
อืม
อยู่เมืองไทยได้ยินถึงอเมริกา อันนี้คือจิตสูงแล้ว แล้วก็หลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยการที่คนจะใฝ่ธรรมเนี่ยหนึ่งจะเกิดอภินิหารธรรมขึ้นก่อนคือจิต ได้ฟังธรรมแล้วจะโน้มเข้าไป จะชอบเรื่องเทพพรหมเทวดาชอบเรื่องการสร้างทานบารมีการนั่งสมาธิศีลบารมีปัญญาบารมี เมื่อเกิดแล้วมันจะมีสายที่ที่ที่บำเพ็ญอยู่สองสามสาย สายแรกเป็นสายหนักหน่วงที่สุดสายพระโพธิสัตว์สายนี้จะมุ่งหน้าเป็นพระพุทธเจ้าลูกเดียวสายที่สองคือสายเขาเรียกว่า เอ่อสายพรหมสายพรหมเนี่ยพวกเนี้ยจะจะไม่ชอบไปยุ่งกับใครชอบนั่งสมาธิวันๆเอาแต่นั่งสมาธิหาความสุขในสมาธิ และสายที่สามคือสายที่ชอบนั่งสวดมนต์แล้วก็สร้างทานบารมีสายนี้ก็คือสายเทวดานะ คือการสร้างทุกสายนะล้วนแล้วแต่ทำให้มีเรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะรู้เรื่องขององค์เทพรู้เรื่องของเทวดาอยากรู้เรื่องการสร้างบารมีมันจึงทำให้จิตเรารู้สึกผูกพัน แล้วพอใกล้เป็นคนทรงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอยากสวดมนต์มากขึ้นอยากปฏิบัติธรรมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆภาวนาตัวกินเจกินอะไรไปเรื่อย นะถ้าเป็นสายพระโพธิสัตว์สายกวนอิมสายอะไรเงี้ย เขาก็จะกินเจกันเอาก็อันนี้มันก็จริงแล้วก็จะมีความชอบขึ้นมาเองทุกอย่างจะเกิดขึ้นเองในจิตใจถึงแม้ไม่มีใครมาชวนก็จะเป็นเองอันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นการสร้างบารมีจึงสร้างได้ด้วยเฉพาะตัวเองเป็นเรื่องปัจจตัง
อืม
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ จึงบอกได้ว่าคนที่ใกล้จะเป็นคนทรงส่วนใหญ่จะชอบการบำเพ็ญบารมีทุกประเภท ใช่เลย แน่นอนโดยท่านอาจารย์โอนะท่านอาจารย์โอก็จะไปแล้ว
อาจารย์ท็อปเนี่ย
อะไร ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตโปรดองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลต่างๆและเสียงครูค่ะ
ตามนี้ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า อืม และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็จะไปแล้ว นะไปแล้วนะครับนะ